คำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกันยายน 2564 ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาพักลบของท่านที่เกิดวันเสาร์ทำจิตใจให้สบายทำใจให้สงบ ทำแต่สิ่งที่ดีที่สุด ท่านที่เกิดวันเสาร์จึงจะก้าวสู่ความสำเร็จด้วยความสบายใจ คำทำนายระหว่างวันที่ 1-7 กันยายน 2564 การงานสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นั้น จะต้องระมัดระวังความผิดพลาดที่เกิดจากคนอื่น แต่ตัวเองจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ การเงิน ไม่สามารถบริหารจัดการได้ เพราะเกิดจากปัญหาที่สั่งสมมานาน ในส่วนของความรัก หากใช้แต่อารมณ์เข้ามาหากัน มีแต่พังกับพังเท่านั้น คำทำนายระหว่างวันที่ 8-14 กันยายน 2564 การงานเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่ท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ การเงินมีโอกาสทางการเงิน จะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้นในอนาคต ความรักแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไป จะทำให้ท่านที่เกิดวันเสาร์สุขสมหวัง คำทำนายระหว่างวันที่ 8 ถึง 21 กันยายน 2564 การงานในช่วงนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์ จะต้องแสดงออกถึงความมั่นใจในตนเอง แล้วจะเป็นคนที่ถูกเลือก การเงิน ท่านที่เกิดวันเสาร์สามารถทำสิ่งที่คิดให้กลายเป็นรายได้ได้รับผลตอบแทนที่งอกงามได้ ความรัก ต้องกล้าที่จะบอกรัก ถึงจะได้รับความรักกลับมา คำทำนายระหว่างวันที่ 22 ถึง 30 กันยายน 2564 การงาน มีภาระที่ทันทีเกิดวันเสาร์นั้นจะต้องแบกรับไว้มากมาย จนบางครั้งรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงกับงานที่ทำการเงินช่วงปลายเดือนนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์จะมีปัญหาการเงินจับต้นชนปลายไม่ถูก ความรัก มีเรื่องยุ่งยากทำให้เจ็บปวดใจความรักดูแย่ลง เคล็ดลับเสริมดวงชะตา หาหยกมาใส่จะทำให้มีสติและก่อเกิดพลังชีวิตที่ดี ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ